คลิปนี้มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมขออภัยผู้ชมต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง อยู่โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ฟาเด FF ครับวันนี้ก็มาอยู่รางรถไฟรางพึ่งเดินเพื่อนถีบครับ วันนี้ก็อยู่กับมาเป็นเพื่อนสองคนครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนเราไปหา โอ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเตือนเตือนเตือน
อะไรวะ
โอ้
ไม่ใช่
โอ้แล้วจะหาทางกลับบ้านยังไงอ่ะ
ไม่ไม่รู้อะ
ไปไปหาเสบียงโอ้ที่นู่นมีป่านะ
ไปทาง น่าจะมีกล้วยอยู่
น่าจะมีกล้วยไปไปหาเสบียงแล้วก็พวกเราจะไปหาเสบียงกันใช่ไหมไปไป
ไป ใช่ใช่ไปตอนนั้นน่ะน่าจะมีอยู่
ไปไปหาเสบียง Come on come on
ที่นี่น่าจะมีเสบียงอยู่
ที่นี่จะมีเสบียงอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม เอ้าไฟ
โอ้เสือมี่โอ้ย
อู้จุมิอู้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 
โอ้ เราจะได้อาหารแล้ววันนี้
อู้ได้เจออาหารแล้วอู้อู้อู้โอ้ไปหาอาหารที่ไหนวะเนี่ย
ไปหาอาหารที่ไหนวะเนี่ย
โอเคอาหารก็ไม่มีแล้วนี่
น่าจะมีอยู่ตรงนั้น
ไปไปไป
ไป
ไป come on come on ไป โอ้ ชีวิตกูจบแล้วกับการโดนเพื่อนทิ้งไอ้สัตว์เพื่อนนี่โอเค
อืมที่ดิทิ้งว่ะ
เออไปไม่เป็นไรเรา
จะหามีจะหาอาหารได้ไหมเนี่ย
เราจะเอาวิชาพอที่เรียนคณิตศาสตร์มา ไปไปข้ามรั้ววิธีข้ามรั้วแบบนี้ครับวิธีข้ามรั้ว
ไปไปข้ามรั้วพวกใครก็ไม่รู้
นี่
พวกใครก็ไม่รู้นี่
วิธีข้ามแบบนี้นี่ นี่ครับจะสอนให้เด็กรู้ๆนี่แบบนี้ ไป ไปไปหาอาหารกัน
น่าหาอาหารหิวเลย
วิธีอะไรเพื่อน
น่าจะมีอยู่กล้วยไอ้กล้วยกล้วย
อู้กล้วยอุ้ย อู้ เดี๋ยวจะกินจระเข้ย่าง
น่าจะลองกล้อง
ลองกล้องไหนลองกล้องดูก่อนดูก่อน
น่าจะมีอยู่นู่นนะตรงนั้นนั้น
ดูก่อนดูก่อนอู้
ไปไปไป
ไปไปไป
ไป
อ่า เฮ้ยมีคนป่าเปล่าวะมีคนป่าหรือเปล่าวะ โอเคเอาไงวะ
ไปไปไปน่าจะมีโลกลางอยู่
ไปเลย ไปเอาอาวุธก่อน ระวังคนป่าเอาอาวุธไป
โอ้ย ตรงนี้มีแต่ป่า
โอ้มีแต่ป่า
ไม่รู้จะมีอะไร น่าจะมีมีลองกองอยู่
อู้ลงกล้องอู้
อู้เยอะอู้
อู้ อู้ โอ้ยลงกล้องเพื่อน ไปไปไป
ไปไปไป
ไป
มอน
ไป มีคนไหมวะ มีมีมี ไป
น่าจะมีลองกองอยู่ทุกคน
เออลองกล้องลองกล้องทุกคน
มันจะมีลองกองอยู่
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเสือมาเพื่อน
ระวังคนอื่นด้วย
นี่หัวคน
เราไม่เอาแล้วทุกคน
อืม
เรามีรองกรแล้วทุกคน
อืม
อืม อร่อยมากทุกคน
ต่อต่อ ลองกล้องโอเค
โอ้โห กองยี่เคเมื่อกี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
กินอะไรวะ เฮ้ยเพื่อนรู้สึกปวดขี้ว่ะ
แถวนี้น่าจะมีอยู่ ห้องน้ำไหม
อุ้ยจะออกแล้วว่ะ
เออ ไปไปไปหา
ไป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  อุ้ยเพื่อนนั่นไงหัวหน้าอู้
โอ้นั่นไงห้องน้ำไป
อู้ ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวคนได้ยิน
ไป มีคนนี้ระวังด้วย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยมีงูอ่ะเพื่อนเจองูเพื่อน
โอ้นี่เจองูเจองู งูเจองู
อู้
งู
อู้
มามามาเจองู เดี๋ยวมา
เพื่อนไปเข้าหน้าเพื่อนปวดขี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอู้
งู ไปไปไปกี้ก่อนมึงไปกี้ก่อน
ไปไปขี้ก่อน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 
ไปกี้ก่อน ไปกี้ก่อน
อู้ มาทำเพื่อน อ๋อเดี๋ยวเราจะรอเพื่อน
น้ำทุกคน เสียยังเพื่อน ตอนนี้กำลังจะปวดครับ
ชั่ว
ไปแล้วทุกคนไป
ไปไปหา
เมื่อกี้เจองูใหญ่มากเท่านี้เลยทุกคน
อืม ไปไปหาอาหารก่อน
ไปหาอาหารตอนน่าจะหิวอ่ะ
ยังยังไม่ ยังหิวอยู่นี่
อาหารเย็นยังไม่กินเลย
ตอกกู ฝางข้างว่ะโอ้ แม่
สตาร์ใจ
นี่ก็จะมืดแล้วว่ะ
โอ้ใช่ว่ะ
ภาพเคพีเนี่ยเคยต่อยพีน่ะ
ใช่ใช่
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกระทืบนี่กระทืบไลค์แบบนี้กระทืบไลค์นี่
กระทืบสัตว์ไคครับกระทืบสัตว์ไคครับทุกคน
นี่กระทืบไลค์กระทืบไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ต่อไป
ต่อไป
สวัสดีครับ
ขอหนึ่งร้อยไลค์ครับ
เออไล่ไล่